สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภานีอัตราใจ ครูโรงเรียนอนุบาลยะลา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พศ 2504 จบการศึกษา จากสถาบันราชภัฏยะลา วิชาเอกการประถมศึกษา ประวัติรับราชการ 24 มีนาคม พศ 2540 เริ่มรับราชการโรงเรียนบ้านกำปงบแน ตำบลจักวะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา 9 พฤษภาคม พศ 2544 เข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนอนุบาลยะลา อุดมการณ์ในการทำงาน ดิฉัน คิดว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เพราะฉะนั้นจะต้องแสวงหาความรู้ อย่างสม่ำเสมอ และก็ หากมีอะไรต้องแก้ไข ก็จะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น ผลงานดีเด่นที่มีความประทับใจก็คือได้รับรางวัล เพชรเสมายะลาเขต1สาขาการสอนคณิตศาสตร์ พศ 2552 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐสิทธิ์คงนวลใหญ่ ครูโรงเรียนอนุบาลยะลา วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2504 จบการศึกษา จากวิทยาลัยครูยะลา เอกพละศึกษา ประวัติรับราชการ เริ่มทำเป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนบ้านตะโลแม่นา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2528 ได้ทำการสอนอยู่ที่นั่น เป็นระยะเวลา 25 ปี หลังจากนั้นได้ย้ายมาที่โรงเรียนอนุบาลยะลา เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2553 รวมเวลา ปฏิบัติงานทั้งหมด 36 ปี ในส่วนในเรื่องของอุดมการณ์ นะครับที่ผมได้ปฏิบัติและก็ทำเป็นกิจวัตรทุกวันก็คือ การทำกีฬาวอลเลย์บอล โดยที่ให้นักกีฬาที่มีความสามารถพิเศษ ได้ไปศึกษาโรงเรียนศึกษาต่อโรงเรียนที่มีชื่อเสียงอย่างเช่น ที่ผ่านมามีบดินทร์เดชาสิงหเสนี2โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี โรงเรียนกีฬา นนทวิทยา6นะครับทีนี้มาเรื่องของผลงาน นะครับผลงานผมนั้น ผมมีความภาคภูมิใจตรงที่เด็กผม สามารถ เข้าร่วมแข่งขัน ในรายการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล รอบประเทศ เกือบ ทุกปีโดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2552 มาจนถึงปี 2563 นะครับ ทำให้ผมภูมิใจมากและยิ่งภูมิใจมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลยะลานะครับได้ติดเยาวชนทีมชาติไทย ชื่อเด็กหญิงอังควิภาแก้วทอง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลยะลา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลยะลาทุกท่าน ผู้ปกครองคณะครูนะบุคลากรทางการศึกษาทุกคนที่ให้การสนับสนุนวอลเลย์บอลของโรงเรียนมาโดยตลอดขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับผมนายสุธรรมบุญพรหม ตำแหน่งช่างสีสี่โรงเรียนอนุบาลยะลา เกิดเมื่อวันที่ 22 เดือนธันวาคม 2503 ปัจจุบันบ้านเลขที่อยู่ที่ บ้านหัวควร เลขที่ 53/3 หมู่ 6 ตำบลวังพญา อำเภอรามัน จังหวัดยะลา กับผมบรรจุเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2532 ที่โรงเรียนวัดนิโครธาวาส และปฏิบัติงานมา ที่โรงเรียนวัดนิโครธาวาสจนถึง ปี 53 โรงเรียนได้ทำการยุบตัวลง กับผมได้รับคำสั่งย้าย มาปฏิบัติงานที่โรงเรียนอนุบาลยะลา วันที่ 1 สิงหาปี 53 และปฏิบัติงานมาจนถึงปี 64 รวมอายุราชการ 32 ปี และจะ เกษียณอายุลงในวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2564 นี้ครับผม
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ